ผมจะมาอธิบายเรื่องของกิจกรรมศูนย์บรรเทาทุกข์พอร์ตนั่นเองนะครับซึ่งศูนย์บรรเทาทุกข์พอร์ตเนี่ยสร้างมาเพื่อเทรดเดอร์ที่พอร์ตแตกนะครับจากการเทรด forex นั่นเองนะฮะการร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่โพสต์นี้เลยนะแล้วก็กดไปที่รายละเอียดของกิจกรรมนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะพาไปยังนี่ฮะห้องกิจกรรมนะครับของเว็บบอร์ดนะซึ่งวัตถุประสงค์ของห้องนี้ก็จัดเพื่อเยียวยาคนที่พอร์ตแตกนะครับเพื่อให้ผู้ที่พอร์ตแตกเนี่ยได้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงนะครับผ่านการเล่าเรื่องของตัวเองนะครับที่เจอมานะในการที่ทำให้พอร์ตแตกนั่นแหละเออแล้วก็เพื่อให้คนที่พอร์ตแตกได้บันทึกเรื่องราวการแตกของพอร์ตตัวเองนะครับและแนวทางแก้ไขในครั้งต่อไปนั่นเองนะแล้วก็เพื่อเตือนใจเหล่าเทรดเดอร์ทั้งหลายทั้งมือใหม่และก็มือเก่านะครับที่ได้ผ่านเข้ามาอ่านในกระทู้ของห้องโชว์พอร์ตแตกนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเพื่อสร้างประวัติศาสตร์และการบันทึกสถิติว่าคนคนนึงเนี่ยหรือว่าเราคนนึงเนี่ยจะแตกได้กี่ครั้งตลอดช่วงชีวิตที่เราเทรด forex นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการบันทึก journey ที่ดีนะครับในการเทรดนะครับผมส่วนเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขฟังดีๆนะครับหนึ่งครับต้องเป็นสมาชิกของเว็บบอร์ดนะครับไม่จำกัด rank นะครับ rank เริ่มต้นคนที่พอร์ตแตกนี่คือเข้าร่วมได้หมดนะครับผมแล้วก็ข้อที่สองนะครับสามารถรับได้หนึ่งครั้งต่อเดือนนะครับต่อหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ข้อที่สามครับเราจะจำกัดจำนวนอยู่ที่สามร้อยคนต่อเดือนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้อที่สี่ครับเงินพอร์ตที่แตกต้องมีการสูญเสียมูลค่าตั้งแต่สิบเหรียญขึ้นไปนะครับผมสิ่งนี้เพื่อนต้องทำนะครับแคปภาพหน้าจอพอร์ตที่แตกนะครับพร้อมบอกเล่าประสบการณ์ที่ทำให้พอร์ตนี้แตกนะและบอกสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะเป็นคล้ายๆกับเราเล่าเรื่องราวว่าเฮ้ยเราไปเจออะไรมาเราใส่หลอตไปเท่าไหร่หรือว่าจังหวะนั้นมันคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับทำให้พอร์ตมันแตกหรือว่ามันราคามันลากไปถึงไหนเราตั้งไว้ที่กี่พันจุดหรือกี่หมื่นจุดหรือ เอ็ม เอ็ม ไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการบอกเล่าครับเอาไปเล่าในห้องโชว์พอร์ตแตกนะครับเนี่ยห้องโชว์พอร์ตแตกเพื่อนๆก็กดคลิกไปตามลิงก์นี้เลยเลยนะครับผมแล้วก็ข้อที่สี่นะครับต้องบอกแนวทางที่จะปรับปรุงแก้ไขระบบเทรดหรือ mindset ในการเทรดครั้งต่อไปให้เราทราบด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ผิดซ้ำที่เดิมนั่นเองนะพอทำเสร็จก็มากรอกข้อมูลใน Google Form ครับเพื่อเลือกรสชาติแล้วก็กรอกที่อยู่นะครับสำหรับให้แอดมินเนี่ยจัดส่งมาม่าไปนะฮะพอเพื่อนทำเสร็จเรียบร้อยที่ห้องโชว์พอร์ตแตกใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มากรอกแบบฟอร์มได้ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังเข้ามานะก็กดเพิ่มหัวข้อนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ใส่หัวข้อกระทู้เลยครับนี่บอกเล่าเรื่องราวตัวเองผ่านหัวข้อนี้ได้เลยนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆอะไรของเราไปนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็พร้อมบอกแนวทางแก้ไขนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด add my media นะหรือว่าถ้าเราไป copy มาเนี่ยเราก็กด Ctrl V วางได้เลยนะพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็กดเพิ่มหัวข้อเลยครับพอหลังจากเพิ่มหัวข้อเสร็จเนี่ยก็กลับมาที่หน้านี้ครับหากเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็กรอกแบบฟอร์มตรงนี้นะครับกรอกแบบฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบฟอร์มของ Google Form นะชื่อในเว็บบอร์ดให้ใส่ด้วยนะครับผมจะได้ recheck ได้ว่าเออพวกคุณเนี่ยโพสต์จริงนะแล้วก็เป็นคนที่มารับเอาจริงๆนะครับผมอันนี้ก็คือลิงก์กระทู้ที่แชร์ของตัวเองในเว็บบอร์ดนะอ่ะสมมติว่าลิงก์ที่แชร์ใช่ไหมเราจะเอาจากไหนลิงก์ที่แชร์เอาจากสมมติเข้าไป โชว์พอร์ตแตกใช่ไหม กดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็กดเนี่ยครับ post links แล้วก็กด copy เนี่ยครับอ่าเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยครับอ่าลิงก์ที่แชร์ของตัวเองใช่ไหมครับปึ๊บใส่แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกพิมพ์มาม่าได้เลยครับสมมติว่าอ่ะถ้าคิดไม่ออกก็เลือกเป็นอ่ามาม่ารสหมูสับก็ได้นะส่วนที่อยู่เนี่ยก็กรอกมาเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เบอร์โทรสำหรับอ่ารับพัสดุนะครับเวลาคนจะส่งพัสดุโทรไปหาเนี่ยก็จะได้แจ้งนัดรับที่อยู่กันนะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมและข้อติชมให้กับแอดมินได้ด้วยนะครับหรือว่ากิจกรรมนี้ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยก็สามารถให้ข้อติชมได้นะครับโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมศูนย์บรรเทาทุกข์พอร์ตแตกนะครับไม่จำกัดเวลานะพอร์ตแตกก่อนหน้านี้หรือปีก่อนหรือนู่นนั่นนี่ก็มาบอกเล่าได้เลยครับแต่ว่าผมจะจำกัดได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งเดือนนะครั้งเนี้ยคุณพอร์ตแตกแบบเดิมแล้วครั้งหน้าคุณพอร์ตแตกแบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่เข้าคอนเซปต์นะครับและไม่เข้าเงื่อนไขด้วยนะซึ่งคุณต้องปรับเปลี่ยนนะครับระหว่างที่สมมติว่าอ่ะเดือนที่แล้วเนี่ยคุณพอร์ตแตกด้วยวิธีการแบบนี้เดือนหน้าคุณอาจจะพอร์ตแตกด้วยวิธีการใหม่อย่างเงี้ยอันนี้คือเข้าเงื่อนไขแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณพอร์ตแตกทุกเดือนนะเอออันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับโอเคครับใครมีข้อสงสัยก็ทักมาที่เพจของ Thaiforextrading ได้เลยนะครับ